ใครได้เป็นประธานาธิบดีกันแน่นะซึ่งแน่นอนนะก็เป็นไปตามผลแล้วเรากำหนดไม่ได้หรอกนะครับ ถ้าทรัมป์ได้เป็นประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกานะครับพอมีการประกาศผลอย่างเป็นทางการแน่นอนฮะทั้ง ในสหรัฐอเมริกาก็จะไม่ยอมรับและมีการกล่าวอ้างว่ารัสเซีย แล้วก็อิหร่านนั้นแทรกแซงกิจการภายในของสหรัฐอเมริกาทั้งสองฝ่ายนะไม่ว่าจะเป็นโจไบเดน นะครับหรือทรัมป์เดโมแครตหรือริพับลิกันนะครับต่างหาเสียงโจมตีเหมือนกันบอกว่าไม่เหมาะจะเป็นทรัมป์ไม่เหมาะจะเป็นโจไบเดนก็ไม่เหมาะจะเป็นประธานาธิบดีแต่อย่างไรผลออกมาทั้งสองคนคนใดคนหนึ่งก็จะได้เป็นประธานาธิบดีต่อไปแต่ที่น่าเป็นห่วงก็คือว่าจะไม่มีการยอมรับนะฮะ ผลการเลือกตั้งทำให้บ้านเรือนในสหรัฐอเมริกามีการปิดเกรงว่าจะเกิดการจลาจลเกิดขึ้นแต่คำถามที่น่าสนใจใครจะเป็นก็ตาม นะครับไม่ได้เป็นเรื่องสำคัญเท่าไหร่แต่ประเด็นที่สำคัญก็คือใครประเทศไหนขออภัยฮะประธานาธิบดีคนไหน ที่ดูแล้วให้ประโยชน์กับประเทศไทยมากที่สุดถ้าไปดูในเชิงสถิติระหว่างพรรค เดโมแครต นะครับกับ ริพับลิกัน นะครับปรากฏว่าในฝั่งริพับลิกันนั้นให้ประโยชน์กับประเทศไทยมากกว่าคือไม่มาจุ้นจ้านไม่มาวุ่นวายกับประเทศไทย นะครับทรัมป์ก็อยู่ในส่วนของริพับลิกันที่ผ่านมาในยุคบารักโอบามาก็สายส่ง นักการทูตสายเหี่ยว เข้ามาที่จะกดดันประเทศไทยเพื่อให้เข้าร่วม นะครับเพื่อทำการกดดันประเทศจีนพยายามที่จะเล่นงานเราทุกรูปแบบสนับสนุน democracy หรือประชาธิปไตย แต่ในส่วนของยุคของทรัมป์นั้นก็ปฏิเสธที่จะบังคับให้ประเทศใดประเทศหนึ่งจะต้องมาเป็น democracy หรือประชาธิปไตย นะครับประเด็นคือใครได้เป็นประธานาธิบดีเป็นเรื่องของสหรัฐอเมริกาแต่ประเด็นที่เราน่าจะสนใจก็คือประเทศเราจะได้อะไรมากกว่า สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศวันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจครับประเด็นที่น่าสนใจวันนี้เป็นเรื่องราวของการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา ตอนนี้ปรากฏว่าโค้งสุดท้ายนะฮะก็ปรากฏว่าเข้าสู่การเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาแล้วก็จะเห็นผลแล้ว นะครับสำหรับการทิ้งทวนสุดท้ายเนี่ยหาเสียงทางฝ่ายโจมตีนะครับก็มีการโจมตีกันทั้งสองฝ่ายทั้งทรัมป์และก็โจไบเดนบอกว่าไม่เหมาะจะเป็นผู้นำของสหรัฐอเมริกา สำนักข่าว AFP นะครับรายงานว่าทรัมป์และก็โจไบเดนเปิดฉากหาเสียงยกสุดท้ายนะครับซึ่งวันนี้ก็มีการประกาศผลการเลือกตั้งไปแล้วนะครับแย่งชิงคะแนนในรัฐสำคัญสำคัญกล่าวหากันว่าไม่เหมาะสมเป็นประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาท่ามกลางโรคระบาดครั้งประวัติศาสตร์และจำนวนผู้ใช้สิทธิ์ล่วงหน้าสูงสุดเป็นประวัติการณ์นะครับถึง 93 ล้านคนนะนี่ก็เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น ในขณะที่ กู้ภัยนะครับของตุรกีนะครับมีการช่วยเหลือเด็กนะครับ หญิงรอดปาฏิหาริย์ พบตัวหลังใช้ซากตึก นะครับ ติดอยู่ซากตึกก็นานหลายวัน นะครับสำนักข่าว AP รายงานว่ากู้ภัยนะครับเผยว่าปาฏิหาริย์ พบเด็กหญิง2คนยังมีชีวิตอยู่ใต้ตึกนะอพาร์ตเมนต์ที่ ถล่มเมื่อ3วันก่อน จากการเหตุแผ่นดินไหวที่ตุรกีและก็ปากีสถานนะครับซึ่งต้องยอมรับนะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลังจากวันที่ 21 ตุลาคม พุทธศักราช 2563 ซึ่งผมเคยเรียนไว้ภัยธรรมชาติภัยการเมืองการบาดเจ็บล้มตายของคนจำนวนมากและคนมีชื่อเสียงอีกครั้งหนึ่ง เกิดขึ้นหลังจากวันที่ 31 ตุลาคม พุทธศักราช 2563 นะครับโลกจะกลับมาสงบอีกครั้ง ประมาณวันที่20วันที่ 13วันที่13 พฤศจิกาจะเริ่มดีอีกครั้ง นะครับแล้วก็จะมากลับมาวุ่นวายในช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนนะครับนั่นก็เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในขณะที่ฟิลิปปินส์สาหัสนะครับไต้ฝุ่นโกนี เข้านะก็ปรากฏว่ามีคนตายถึง16คนสูญหาย3นะตูเตอร์เต้บินสำรวจสภาพความเสียหายนะครับ สำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่ายอดผู้เสียชีวิตของพลเมืองฟิลิปปินส์อยู่ที่16คนล่าสุดนะยังพบสูญหายอีก3คนสื่อ การสื่อสารกลับมาใช้งานได้ระบบการโครงข่ายนะครับพื้นฐานจังหวัดคาตัน ตัวเนส รวม 90% ถูกทำลาย ผู้นำ โรติโกนะฮะ โรดิโกตูเตอร์เต้นะครับบินสำรวจความเสียหายซึ่งก็มี2ประเทศนะตุรกี นะครับแล้วก็ฟิลิปปินส์ก็เกิดภัยธรรมชาติเกิดขึ้น นะครับค่อนข้างจะหนักเลยไปเป็นแบบนี้หลายจังหวัดในประเทศนะครับในขณะที่สภาวะเศรษฐกิจ ราคาน้ำมัน ขึ้นดาวโจนส์พุ่ง420จุดนะครับทองคำปิดบวกนะฮะก็ทุกประเทศก็รอผลการเลือกตั้งประธานาธิบดีซึ่งตอนนี้ก็เริ่มทราบผลแล้ว นะครับในขณะที่อัฟกานิสถานช็อกอีกคนร้ายโจมตีมหาวิทยาลัยสังหารโหด นะครับกลางชั้นเรียนนะครับก็ตายไป22ศพ นะครับมือปืนบุกโจมตีมหาวิทยาลัยคาบูในเมืองหลวงของอัฟกานิสถานสังหารอย่างน้อย22ศพในนั้นก็เป็นการพลีชีพนักศึกษาหลายคนในห้องเรียน เหตุการณ์สยองที่ประธานาธิบดี อัสซาฟกานีนะครับประณามว่าเป็นการก่อการร้ายที่ชั่วช้าในขณะที่ พวกนักรบรัฐอิสลามหรือไอซิสออกมาอ้างความรับผิดชอบนี่ก็เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น เหตุการณ์ที่กรุงเวียนนานะครับที่ผ่านมาก็มีการยิงถล่มกันที่กรุงเวียนนาตายไป1เจ็บไปหลายคนนะครับเชื่อเป็นการก่อการร้ายและมีการโจมตี ผู้เสียชีวิตอย่างน้อย1รายได้รับบาดเจ็บนะครับในใจกลางกรุงเวียนนา ในเหตุยิงกันเมื่อช่วงค่ำนะครับเหตุที่ทางรัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทยออสเตรเลียเชื่อว่าเป็นการโจมตีและเป็นการก่อการร้ายสังเกตไหมฮะ ช่วงนี้สถานการณ์จะรุนแรงมากขึ้น ในขณะที่ทรัมป์นะฮะก็มีการจวกโพลปลอมนะฮะหลังชี้จะแพ้โจไบเดน นะฮะก่อนหน้าที่จะมีการผลประกาศการเลือกตั้งนะครับย่านธุรกิจผวาการจราจรปิดแน่นประตูหน้าต่างร้านก่อนเลือกตั้งนะครับซึ่ง เหตุการณ์ก่อนการเลือกตั้งนั้นก็วุ่นวายไปหมดนะครับในประเทศสหรัฐอเมริกาเพราะเกรงว่าจะไม่มีการยอมรับผลการเลือกตั้ง นะครับทำให้สหรัฐอเมริกาก็เรียกว่าตึงเครียดนะครับในขณะที่ยุโรปอ่วมสเปนติดเชื้อโควิด -19 รายใหม่ทุบ นะครับ 55,000 คนที่เจนีวาประกาศล็อกดาวน์หลังยอดผู้ป่วยพุ่งเป็นพัน สเปนมีรายงานยอดผู้ป่วยจำนวน เพิ่มขึ้น 55,000 กับ 19 คนในรอบ 24 ชั่วโมง นับเป็นตัวเลขสูงสุดนับตั้งแต่เกิดการแพร่ระบาดโควิด -19 และพุ่งเกิน 2 เท่าของสถิติผู้ป่วยรายวัน 25,595 ราย นะครับขณะที่นครเจนีวาของสวิตเซอร์แลนด์พบผู้ติดเชื้อโควิด -19 รายใหม่กว่า 1,000 คนจนต้องประกาศล็อกดาวน์นะครับนี่ก็เป็นอีกปรากฏการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นในขณะที่ มีการฮือฮานะเกิดขึ้น นะครับหางปลา รูปปั้นขนาดยักษ์นะ ปกป้องขบวนรถไฟจากเหตุ อุบัติเหตุดิ่งกระแทกพื้น นะครับรถไฟฟ้าใต้ดินขบวนหนึ่งในเนเธอร์แลนด์รอดจากเหตุ อุบัติเหตุหลังพุ่งทะลุแป้นปะทะนะครับแต่เคราะห์ดีไปตกใส่งานศิลปะ นะครับขนาดใหญ่ นะครับซึ่งเป็นรูปร่างคล้ายหางปลาโชคดีที่ปรากฏว่า หางปลาช่วยไว้ได้นะครับ ในขณะที่ เบอร์เกอร์คิงส์นะครับในอังกฤษวอนลูกค้าช่วยอุดหนุนแมคโดนัลล์เป็นเรื่องแปลกๆเหมือนกันนะฮะ ก็เป็นเรื่องที่แปลกๆเกิดขึ้นเป็นความเอื้ออาทรที่น่าประทับใจ ชวนกันงงๆอยู่ไม่น้อยเมื่อแบรนด์ฟาสต์ฟู้ดในระดับโลกอย่างเบอร์เกอร์คิงหันไปชวนลูกค้าให้อุดหนุนคู่แข่งรายใหญ่อย่างแมคโดนัลล์ นะครับในช่วงโควิด -19 นะครับเบอร์เกอร์คิงในสหราชอาณาจักรนะครับแถลงผ่าน Twitter ขอให้ลูกค้าสนับสนุนร้านอาหารฟาสต์ฟู้ดในถิ่นท้องถิ่น ไม่ว่าจะเป็นเบอร์เกอร์คิงหรือร้านไหนก็ตาม เราไม่เคยคิดก่อนว่าจะต้องขอให้ท่านทำเช่นนี้ แต่ร้านอาหารต่างๆซึ่งมีการจ้างงานพนักงานหลายพันคนจำเป็นจะต้องได้รับการสนับสนุนจากท่าน นะครับเบอร์เกอร์คิงระบุว่าโดยมีการอ้างถึงเกลือฟาสต์ฟู้ดนะครับคู่แข่งหลายรายเช่น KFC Subway โดมิโนพิซซ่านะครับพิซซ่าฮัท คาโคเบลรวมไปถึงอาหารเอกชนรายย่อย นะครับอุตสาหกรรม บริการในสหราชอาณาจักรได้รับผลกระทบอย่างหนักจากการแพร่ระบาดโควิด -19 นะครับแล้วก็เริ่ม มีผล นะครับบังคับใช้ในอังกฤษนะครับ คาดว่าสถานการณ์จะเลวร้ายลงไปอีกเรื่องของการล็อกดาวน์นะครับโดยร้านอาหารทุกแห่งจะต้องให้บริการแบบซื้อกลับบ้าน แบบ Delivery นะครับมีคนตั้งคำถามกับผมเยอะนะ เรื่องสถานการณ์โควิด -19 ตอนนี้จะเป็นยังไงผมเรียนท่านผู้ชมนะทุกอย่างมันจะดีขึ้นหลังจากที่มีวัคซีน ถ้าไม่มีวัคซีนสถานการณ์ทั่วโลกมันยังคงจะไม่ดีขึ้นยังคงจะเป็น negative สภาวะเศรษฐกิจก็ยังคงเป็นลบอยู่ต่อไป ในขณะที่คำถามก็คือว่าใครได้เป็นประธานาธิบดีกันแน่นะซึ่งแน่นอนนะก็เป็นไปตามผลแล้วเรากำหนดไม่ได้หรอกนะครับ ถ้าทรัมป์ได้เป็นประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกานะครับพอมีการประกาศผลอย่างเป็นทางการแน่นอนฮะทั้ง ในสหรัฐอเมริกาก็จะไม่ยอมรับและมีการกล่าวอ้างว่ารัสเซีย แล้วก็อิหร่านนั้นแทรกแซงกิจการภายในของสหรัฐอเมริกาทั้งสองฝ่ายนะไม่ว่าจะเป็นโจไบเดน นะครับหรือทรัมป์เดโมแครตหรือริพับลิกันนะครับต่างหาเสียงโจมตีเหมือนกันบอกว่าไม่เหมาะจะเป็นทรัมป์ไม่เหมาะจะเป็นโจไบเดนก็ไม่เหมาะจะเป็นประธานาธิบดีแต่อย่างไรผลออกมาทั้งสองคนคนใดคนหนึ่งก็จะได้เป็นประธานาธิบดีต่อไปแต่ที่น่าเป็นห่วงก็คือว่าจะไม่มีการยอมรับนะฮะ ผลการเลือกตั้งทำให้บ้านเรือนในสหรัฐอเมริกามีการปิดเกรงว่าจะเกิดการจลาจลเกิดขึ้นแต่คำถามที่น่าสนใจใครจะเป็นก็ตาม นะครับไม่ได้เป็นเรื่องสำคัญเท่าไหร่แต่ประเด็นที่สำคัญก็คือใครประเทศไหนขออภัยฮะประธานาธิบดีคนไหน ที่ดูแล้วให้ประโยชน์กับประเทศไทยมากที่สุดถ้าไปดูในเชิงสถิติระหว่างพรรค เดโมแครตนะครับกับ รีพับลิกัน นะครับปรากฏว่าในฝั่งรีพับลิกันนั้นให้ประโยชน์กับประเทศไทยมากกว่าคือไม่มาจุ้นจ้านไม่มาวุ่นวายกับประเทศไทย นะครับทรัมป์ก็อยู่ในส่วนของรีพับลิกันที่ผ่านมาในยุคบารักโอบามาก็สายส่ง นักการทูตสายเหี่ยว เข้ามาที่จะกดดันประเทศไทยเพื่อให้เข้าร่วม นะครับเพื่อทำการกดดันประเทศจีนพยายามที่จะเล่นงานเราทุกรูปแบบสนับสนุน democracy หรือประชาธิปไตย แต่ในส่วนของยุคของทรัมป์นั้นก็ปฏิเสธที่จะบังคับให้ประเทศใดประเทศหนึ่งจะต้องมาเป็น democracy หรือประชาธิปไตย นะครับประเด็นคือใครได้เป็นประธานาธิบดีเป็นเรื่องของสหรัฐอเมริกาแต่ประเด็นที่เราน่าจะสนใจก็คือประเทศเราจะได้อะไรมากกว่าระหว่างโจไบเดนกับทรัมป์นะครับซึ่งผมอธิบายเชิงสังเคราะห์หรือว่า จากการทำงานของบารักโอบามาการทำงานของทรัมป์นะครับเทียบระหว่างสองพรรคการเมืองเนี่ยการทำงานของทรัมป์เราได้ประโยชน์มากกว่าถึงแม้ว่าทรัมป์จะตัดสิทธิพิเศษทางการค้าของไทยแต่ก็ยืดเวลาให้ไทยทำการเจรจาหลายต่อหลายครั้ง นะครับสิ่งนี้เป็นปรากฏการณ์ทางการเมืองครับในที่สุดเนี่ยยุทธศาสตร์ของสหรัฐอเมริกาคือหลักชาตินิยม โดยมีวาทกรรมที่ชื่อว่า American First หรือ American ต้องมาก่อนเปิด3ยุทธการสงครามไวรัสสงครามทางการค้าและสงครามอาวุธ มีหลักเดียวเพื่อประโยชน์ของชนชาติอเมริกันเพื่อประโยชน์สูงสุดในการเลือกตั้งประธานาธิบดีอยู่ที่เราว่าจะใช้ประโยชน์ในการเลือกตั้งครั้งนี้อย่างไรนโยบายออกมาไม่ว่าจะเป็นของทรัมป์ไม่ว่าจะเป็นของโจไบเดน นะครับที่เกิดขึ้นนะครับอย่างไรก็ตามนโยบายเหล่านี้ ที่ผ่านมาเราได้ประโยชน์สูงสุดจากทรัมป์มากกว่านะครับถามว่าให้ผมเลือกระหว่างจะเอาโจไบเดนกับทรัมป์ผมเลือกทรัมป์ถึงแม้จะบางคนถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าบ้าบอบอใจร้อนเอะอะโวยวายเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาแต่ทรัมป์ให้ประโยชน์กับประเทศไทยมากกว่าเพราะเราควรจะคำนึงถึงประโยชน์ของประเทศไทย นะครับอย่างไรก็ตามฮะการเลือกตั้งจบออกมาแล้วจบไหมผมคิดว่าไม่จบอ่ะทั้งสองฝ่ายก็ยังคงจะมีการฟ้องร้องต่อศาลซึ่งทรัมป์ก็ประกาศแล้วถึงแม้ว่าการเลือกตั้งจะออกมาเป็นอย่างไรเขาก็จะฟ้องร้องต่อศาลในที่สุด นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
มีจันทร์ สวยเย็นเด่นฟ้า โอจันจ้า จันทรา พารักลอยไป หนใดแห่งไหน นะจัน จันบอกที ค่ำคืนนั้น มีเธอ แนบอิงอกฉัน อุ่นไอรัก ยังตรึง ซาบซึ้งสวงใน เล้าลงลูบไหล สองเรา เคล้าดวงใจ โอบกอดเธอ ฉันเพ้อรำพัน เพลง ใต้เงาแสงจันทร์งาม ช่างสุขใจ แต่คืนนี้ มีเพียง แสงจันทร์กับฟ้า โอจันจา จันทรา พาฉันลอยไป เธออยู่แห่งไหน นะจัน ฉันยังคอย โอบกอดเธอ ฉันเพ้อรำพัน เพลง ใต้เงาแสงจันทร์งาม ฉันสุข ใจ แต่คืนนี้ มีเพียง แสงจันทร์กับฟ้า โอจันจา จันทรา พาฉันลอยไป เธออยู่แห่งไหน นะจัน ฉันยัง คอย